MinORu hoodie MinORu legging MinORu มินิ14 และ MinORu แพ็ค19 พฤษภาคม 2564 วางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก
เอาตึกขวาไหมเราอะ
ตึกขวาตึกหัวเลยตึกหัวตึกหัว
ตึกกลางไม่ก่อนดีให้ถึงเลย
มันหนีมันหนี
โอ้ยเฮียน่าลงอ่ะ
เฮ้ยพี่มีปืนมีปืนมีปืนทับสันมีปืนทับสัน พี่ไม่ใช่มีปืนลงเร็วนะระวัง
ฟังกู
มันถอย
ฟังกูอย่างนี้อย่างนี้ตามกราฟ mark หนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง mark หนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งโอเคแล้วก็ เดี๋ยวไปชั้นหนึ่งบีพี่ว่าพี่จะไก่พี่มานี้ก่อน
ข้างหลังใช่ไหมเออเลยพี่ จะได้ทำไปก่อน
ข้ามไปขวาสุดก่อน พี่จะไม่ไปดักมันเลยพี่บอกว่าพี่เนี่ยน่าจะฟาร์มแบบมันเกินห้ามใจอยู่
เพลินเกินห้ามใจอย่างนั้น
ออกไปแค่ลงไก่
ช่างยามซะเหลือเกิน
พี่ว่าไม่ได้
เอ้ากูคิงคูณสามไปเหรอวะ
เอาตัวนี้ให้
หวยเกาะอยู่ไหนวะเย็ดแม่ ต้องการเกาะครับคุณผู้ชมโอเคได้ละ
บีไอ้ที่มีคนหนีมาสองคนเลยวะตัวที่เนี่ยไม่เดินเลย
ผมยิงเล่นขนาดนี้มันไม่ทำที่อะไรเลยเหรอ
ไม่เดินเลยวะ
มันไม่เดิน
พี่ปะพี่ว่าไง
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เด้อ
ไปมาบ้าง เพื่อนมาอีกคนหนึ่งมาสอง
เย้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 
เฮียนั่งรอต้องนานไอ้สัส
ผมไม่มีอ่ะ
กูนั่งรอมานานมากเลยเว้ยเฮียผมไม่ก็เดิน
น่าจะชิน ตึกทางผมยังมีคน แต่กูไม่อยู่ ไปดีกว่า
ไม่เห็นแล้วมันไม่โผล่ว่ะเพื่อน
บอยบ้านมาสองตัวนึงแล้วก็ตึกตรงตึกเลย
เอาว่ากูรู้อะแต่ว่ากูส่องแล้วมันแบบไม่แหลมเลยอะ
มันตอนแรกในจอล่าสุดมันโดดฟาร์มอยู่ มาดักกูไม่โดนนะกูไม่โดนอะไรกูไม่โดนอะไร
ผมออกมาได้พี่กินลายนั่นเลยที่พี่กำลังวิ่งอ่ะ
ว่ากูจะเอามัน
อันนี้ยังจะกลับไปเอา
ปาก
มีชีวิตรอดไหมพ่อ
มาดิสัตว์ เฮ้ยมันจะมาช้ากูปะ กูว่าใช่วะ เดี๋ยวดูให้ถ้ามันมาช้ามึงรอมาช่วยกูนะ
Yes sir ไม่เจอยาเพิ่ม
ยังอยู่ไกลอยู่เลยเสียงอะ
ทนายไม่วัด
จะมาไหม
ดูก่อน น่าจะพอวิ่งได้
เนี่ยดูผมดิ
โอเค ผมจะจัดให้พี่นัทเกมนี้ส่งมาละ เอาที่ไหนวะส่งมาในนี้เอาอะไรมาตัดสินมาพูด
คุณหกเหลือ
เอา ให้กินก่อนกินอยู่ใกล้ เฮ้ยกูเจอกูยิงได้น็อกหนึ่งโอ้โห เย็ดแม่ นี่มันอยู่ตรงนี้นะไอ้กินมันอยู่ข้างหลัง
คุณหกอีกอันหนึ่งเก็บไว้ให้
เห็นกราฟมึงละ
เฮ้ยพี่กินแบริวสอง
เนี่ย โคตรเสียดายเย็ดแม่ นิดเดียวเองเมื่อกี้
บอยคุณหกสองอันเลยแล้วเพื่อนเก็บไว้ให้
โอเคโอเคเก็บไว้ก่อน
เฮ้ยพี่จะต้องหาทางไปเข้าวงนะเว้ยเพราะว่ามันมีที่ตรงนี้ด้วยมาหนึ่งมาสามด้วยเราไม่ได้โดดมาแค่สี่สามสี่
คุณสองเลยพี่
นะพี่คุณสองอยู่ชั้นหนึ่งมั้ง
เอามีรถป่ะน่ะ
บักกี้อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยหาผมอ่ะพี่ต้องไปเอาพี่บอยอ่ะ พี่บอยต้องไปเอาแล้วไปรับพี่กีนผมเดี๋ยวผมวิ่งออกไปเรื่อยๆผมวิ่งออกไปทางตรงโซนโกดังก็จะมีของ
โอเค
drop ให้อยู่รถอ่ะ เดี๋ยวผมมาดูหลังหาดให้พี่กิน
mark สามนะ
ผมพี่กิน
เข้าใจเห็นละมันฉีกขวาบนใช่ไหม
นะครับ
ถ้ามึงเปิดน็อกได้ถ้าปิดได้ก็ปิดใช่ไหม
เฮ้ยจอจอ
โอ้ยเฮียบอยดูแล้วมันไม่เล่นกับเราอะพวกเนี้ย แบบไม่กล้าชาร์จอะ
จอตึกกลางดาดฟ้าครับตัวนึง ตามนั้นแหละพี่
โก buggy แล้วไปรับไอ้กีนถูกไหม
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
ผมไม่ออกมาริมถนนบอย รอมึงอะ
มันอยู่ตรงที่พี่ข้ามเลย
มากูเลย มากูเลย
แล้วไปไหนต่อ
ไปหารถใช่ไหมพี่ให้พี่ไปหารถใช่ไหม
ใช่ครับพี่ไปหารถ
บอยถ้าไปหารถแค่นี้ไหมเพื่อน ถ้าเจอคนกูก็เต็มที่ตัวเศษอะ
โอเค
พอรับได้อะ
พี่ไปหาเหรอเชื่อว่าไอ้แกงที่ลงมาร์คผมออกไปแล้วเปล่า ถ้าจะมาหาหน้าผมแบบ
เห็นละเห็นละเลี้ยวเลย
กลับดีกว่ากลับดีกว่า
เลี้ยวเลย
กลับมาหาหน้าผมรถ
ไม่เดี๋ยวไปหาหน้าจอร์ดเดี๋ยวไปหาหน้าจอร์ด เฮ้ย
ไม่ถึงนะ มาไอ้สัตว์ตอนนี้คูณสอง
โล่งจัด
มีรถไง
ไหนไม่เห็น
นี่ไงมากูเลย ซ้ายมือเพื่อน จะส่งมาไม่เต็มก่อนไหมตรงเนี้ย
ไม่กูเต็มแล้วกูหาแค่ชิคแพด
ไม่ว่าผมเนี่ย
เฮ้ยเอา
ตามกระดังแม่หน่อย
เดี๋ยวแวะหน่อยนะ
โอเคโอเคกูหาแค่ชิคแพดกับคูณไกลนั่นแหละ
กูแวะหน่อยวะ
ต่อไปไหน
ตอบข้างรถ
แปดได้ด้วยอาเหลือนะ
มีละ
ได้คอมเพนเออาร์มากกว่า ระวังเที่ยนั่นเดินตะล่อมมานะ
มาดิสัตว์ พอมาก็หนีเหี้ย
ไปยัง
อยากไปยัง
เหี้ยไปหรือยังหรืออยากจะไปเกาะแล้วค่อยสเปคตามไป
ไปก็ได้ไปก็ได้ ชอบ
อยากไปแบบล่างเนื้อหรือว่าอยากไปแบบไหน
คุณสอกินมียัง
มีแล้วมีแล้ว
เอาไหนดีวะพี่กิน เพราะว่าเขาลงฮอกว่ะ ขอบวงก่อนอ่ะ
ใช่
หน้าสะพานน้ำก็เนาะ ซ้ายมือยังมีรถจอดอยู่เลย
โอเค
มีคนมาเส้นนี้พี่กิน ได้ เจ้าหรือว่าจะยิงเขาเอาดีกว่า เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่
ห้องเรามีทั้ง MSC มีทั้ง AA สัตว์
ตีเดียวกันพี่
ออกมาด้วยกันเหรอ
ใช่
มึงรู้ไง
พี่มีเปิดอะไรสไนด์ไว้อยู่
ผมเปิดไว้4 จอ เพียงแค่พี่หันขวาผมหันขวาผมก็จะรู้เลยว่าไม่อยู่ไหน เฮ้ยไม่เห็นใจแล้ว เล่นคนดีกว่า ต้องเห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยลงมาใหม่เน้นหน่อย เน้นวงหนึ่งกับวงสองเนี่ยขอมีผมขอมีรอดถึงวงสามเลย
เกมเรารู้ไหมเกม
นั่นแหละเล่นนั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้ากลางวงเลยพี่เราหาบ้านแล้วเราก็แบบขอ ตั้งโซน
5 คิวยากจังแต่4 คน
เริ่มยากแล้วตอนนี้
ยาก
ดูเหนื่อยอะ
เล่นยังไงให้ไม่มีคิวแล้ว โยกเป็นลูกข่างเลย สปริงมันเด้งเลยสัตว์
นะโม ไอ้สัส เราไม่ ขวยเอ้ย
หมุนนี่หมุนแล้วบ่อย
ทหารน่าจะมีรถให้นะขวามือเราอะ ข้างบนไม่มีคนพี่
ไอ้คนไปเขานะ
ข้างบนไม่มีคนพี่นะใช่เราลืมเราข้ามได้ นี่ไงไง เดี๋ยว
อุ้ย ถ้าแชมป์เกมนี้เอาไปอีก1,000 ดวงจัดไปเลยแฮชแท็กด้วยครับผมน้องบูดาว1,000 ดวงครับ มีบัฟเพิ่มอ่ะ
เฮ้ยยิงตรงไหนวะโอ้โหหน้าเรา
ฝากแฮชแท็กน้องบูด้วยนะทุกคน พี่นัทนอน
บ้านนี้เหรอวะ ไม่ดิเหมือนบนเขาปะ
ไม่ที่มันยิงน่าจะแบบอย่างเงี้ยไกลเลยนะ มันยิงอ่ะเฮ้ย
ชัดเลยบ้านเก่ามันยิงเลย
ไหนมึงยิงบ้านไหนอะ
ใครยิงดีเนี่ย
บ้านนี้ยิงไอ้บีมาร์คหนึ่ง
รบเลยครับ ผมรบเลยครับ รายตัว3 ตัว
บ้าน
3 ตัว
มันออก
ไอ้บีพี่ลงมาไปหาปืนเคาะอีกทีเลยวะไอ้เคสวะ ไอ้เคสวะไม่มั่นใจวะ
ไม่พ้นไอ้สัตว์
มันออกไปเลยบี
บ้านไหน
นี่บ้านนี้ออกไปเลย
โอเคแต่ที่ปัญหาคือบ้านนี้ตอนเนี้ย4 ตัว
เดี๋ยวกูไปกักบ้านนี้ให้ก่อนแล้วกัน
มันยากจะเย่
โอ้โหเข้ามาเจอไอ้เคสบอกไม่อยากเลยไอ้เคสไอ้สัตว์เลยกูถามจริงๆเลยวะ
รับส้นตีน เอาอะไรไปสู้เขา ต้องสีทอง
ได้เลยวะเพื่อน
ตู้ดี ใครยิงกูเนี่ย
กระสุนน้อยว่ะ
โอเค
หลังพี่กินยิงมาผม ยังจะมีคนเอาบนกับกูอีก
วงลุ้นวงลุ้นวง
ผมคิดว่ามันคือตีจอสามตัวว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอาเหลือว่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริง
กูไปเอา
บ้านกูเนี่ย
ทำไมความรู้สึกผมคือไอ้เหี้ยตีนั่นวะ
ใคร
ที่สามคนนะ
ตรงไหนมาร์คสามอะนะ
มาสาม
อ๋อแบบอ้อมมาข้างบนอย่างเงี้ย
ใช่ห้องบนตามมา ผมคิดได้แค่ตีเดียวอะตอนเนี้ย
กินไก่อะไรนั้น พ่อหนุ่มนักรัก พ่อหนุ่มนักอยากจะรัก
เฮ้ยถนนนะ เอาไม่ใช่ทุ่
ไม่เอาไม่มานะ
ง จับตัวหิวเลือดหิวเลือดไม่ออกบ้านเหี้ยวิ่งออกบ้านยิง มาดิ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 
ไอ้แม็ก40
ยัดแม่อย่างหอม
เฮ้ยพี่บอกเนี่ย
อะไรอะ
คัน
คุกกี้
ปุกกี้
ดูดิ เฮ้ย โอ้ย
หอมใช่
บอ
ฮะ
ยไม่ขยับนะ
ทะลุบ้าน
ยิงกูได้ปะ
ยิงขาดิพี่ยิงขาดิ
เริ่มไม่ลด
เฮ้ยเรื่องไม่ลด เฮ้ยเกินไป
นี่นะพี่นาย อร่อยไหม
เฮ้ยไม่วงอะวงไปแล้ว ยิงอะไรกัน
กูว่านะ
เล่นมาสามแล้วไปยังนี่
ขอบคุณพลลี่เมทัลนะครับ
ก็ได้นะ
ครับตะไคร้มาขอบคุณมากครับ
เฮ้ยลงหลุมไปรอเลยป่ะไม่งั้นก็หลุมแล้วก็เทได้ล็อกลงมา
ไปหลุมเลยปะ ไปหลุมมาสามปะ
<laughs>
อ่ะพี่
ใช่หลุมใช่เราไปเล่นหลุมสามก่อนให้คนโผล่มา
เฮ้ยหลุมมันมีคนยิง airdrop นะเว้ยล่าสุดอะ
ไม่มีแล้วพี่ไปแล้ว
หลุมหรือบ้านหนึ่งก็ไม่รู้มีคนยิงจริงไม่ได้โกหก
มันไปแหละ ใครขับรถตัดหน้ากู กูเกือบตาย
ได้ดิต่อดิ
ไม่เอาครับผมยางแตก
เออ
ใจเย็นๆกลับมาก่อน
คุย
เดี๋ยวไม่ได้เล่นผมไม่มียาง
มันลง ไหม
ขาดนัดเดียว น็อก
ประมาณนี้
สามไปดิครับก็ไปสามดิครับ
มาดิสัตว์
โอเค
คุยเอ้ยโดนข้างบนยิงไอ้เหี้ยกูยิงแค่นี้เหี้ยนี่รอดรอดรอดชุบได้
ต้องขึ้นไปแล้วแหละ
ขับรถชนหินกิน
มันน็อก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 เอาโดนรับแล้วนะ
หน้ากูมีหิน เออเล่นเลยเล่นก่อนเล่นก่อนมันแม่นนะกินมันให้กู2 เม็ดเมื่อกี้2ตี้ไอบี
มีสองตีเลย
บีอย่าเข้าไปเคไมบีขอร้อง จอดก่อนบี
ตัวแทบไม่ทัน
กูเห็นเขาขับเข้าไปกูรู้เลยสัส เหี้ยต้องขอลองกันแม่
ไงเราเป้าเฉย
มีคันหนึ่งมีคันหนึ่งเพื่อน
กลับไปดูพงเถอะ
ไป กูได้ไอ้มันลาดไปแล้วแค่ตัวกูอะ
ยิงกูอีกแหละ ยิงหัวกูนี่เฮีย โอ้โห
เสียให้เสียให้
พี่เช็คคนซ้าย
กินมันไม่ กลางซ้ายมีเปล่า
ไม่มี
มาลาบ้าไม่แหลมเลยว่ะ
เฮ้ยไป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 
ไปโกดังเพื่อไปฟาร์มต่อ
ไปดิ เดี๋ยวเรากินเรา
ออกซ้ายสุด เฮ้ยพี่กินมาหน่อยโอเคโอเคโอเครอ
ยังไม่ฟาร์มยังไม่ฟาร์มยังไม่ฟาร์ม
ไม่ได้
พี่ไฟพี่ไฟ
เป็นเหี้ยขับไม่อยู่เลยกู หายไป
เฮ้ยเฮ้ยเย็ดแม่ก่อสามอีกตัวนึงเหลือ
แม็กซี่เหลือวะ
ไม่เจอเลย
บ้านนี้มันน่าหมันเขี้ยว
มีชิคแพดเหลือบ้างปะ เอาดิ
วงไม่เคยทำอะไรใคร
เลาะขึ้น shelter ก่อนปะเลาะชิ้น shelter ก่อน
ใช่ใช่
เฮ้ย
อะไรบ้างครับ
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย shelter มีคนนะมีออกซ้ายเลยนะ
ออกซ้ายเลยค่ะ
เออ shelter ฝั่งมีคนชั้นสองอ่ะ
มีเหรอ
มี
เออวงเล่โคตรยาก
เฮ้ยไม่ได้มีคนทำได้เลยใช้มือมีบางทีคนเดียว
กินเอานะ
เอาเลยครับเอาเลย
น็อกสาม แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูต้อง smoke กูต้อง smoke กูต้อง smoke
ไม่ได้มาทุบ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  ไม่ทันว่ะ
ทันดิทันมันเพิ่ง
ไม่ได้เลย
เออเดี๋ยวกูรถเลยนะกินเดี๋ยวกูรถเลย
ขอบจัดเลยนะ
กินเร็ว กินขับกูจะต้องปั๊มเลือด สับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มาสามมีคนเล่นว่ะเอามีแล้วขึ้นไปเลย สี่ตัวเต็มเราต้องขยับข้างหน้าอีก แต่ก็เห็นไหม
เจ็ดแม่ เดี๋ยวคอยกิน
อยากรู้อย่างนี้
ถูกหอยนะ
ผมอยากรู้มาสาม
รอก่อนดีบีเพื่อนยังไม่พร้อม
เร็วๆ
โอเคไป
รู้เลย
เย็ดแม่ เย็ดแม่
อย่ากดชิปนะอย่ากดชิปนะไม่งั้นไม่ถึง
โอเคโอเค
ไอ้ที่มี
พวกกูไม่เขียนนะ
ออกซ้ายมาเยอะพี่
เฮ้ยแล้วล้อขวาจะแตกไอ้เหี้ยบ้านอย่ายิงแม่นนะ เฮ้ยไปบ้านไม่ยิงไว้กิน
มี
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมีคน ตีตัว
อยู่ไง
อยู่ข้างล่างใต้ดิน
เห็นแล้ว
สมองข้างหลังก่อน ผมสมองให้ผมสมองให้ได้ไหมผมสมองให้ได้ไหม
เชี่ยที่เราได้เปรียบสัตว์
เออได้เปรียบแล้วไอ้
ใช่แต่ข้างหลังผมสมองให้อยู่ได้ไปได้ไปได้ไป
ต้นไม้ตัวนึง
ซ้าย
ต้นไม้ต้นไม้
สายใกล้ ไอ้กินไอ้กินตบซ้ายหน่อยกิน ไปตัว ไปตัว ต้นกลางหรือต้นไกลสุด ต้นไฟใช่ไหม ไป ไป โกดังยิงโกดังยิงโกดังโกดัง
เพื่อน reset ของก่อนไหม
โกดังยิงระวังระวังระวังวงเปลี่ยนโอ้โหวงเช็ดโฟไม่เคยทำร้ายใคร
เฮ้ยพี่เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค เย็ดแม่เอาไปเรื่อยแม่เย็ด เอาไปเรื่อยแม่เย็ดไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูไปเอารถมันดีกว่าวะ กินกินกินกูต้องไปกับมึงกินกินกิน ไปพากูไปเอารถข้างหน้าก็ได้ ไม่วงเจ็บวงเจ็บไปเลยวงเจ็บ เดี๋ยวกูสวนเองใครยิงกูสวนหมดใครยิงกูสวนหมด อะไร มันนอกวง โอเคเอา
เอาตัวเนี่ยตัวหน้าพี่ตัวแน่
ระเบิด
นี่เหรอ
ไม่หนีไม่หนี
บ้านนี้มีนะเมื่อกี้มีระเบิดมา ใครแฟดกินกูไม่ได้ตามมึงกินกูไม่ได้ตามมึง มันเข้าโกดัง
ในโกดังในโกดัง บ้านขวาเงียบ
เหตุตีกัน
เฮ้ยมึง
มึงฟังกูเคลียร์
ไม่เคลียร์สองชั้นก่อนสองชั้นเนี้ยสองชั้นเหมือนจะเคลียร์นะ
กูไม่ได้ตามนะกูไม่ได้ตามนะ
ในโกดัง
กูชุบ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 ชุบไม่ได้เหรอ
ต่อตูดต่อตูดแต่ต้องค้ำคนหนึ่งนะมันยิงจากในโกดัง
บีบีค้ำบี
พี่ไปไป โอ้ยเหี้ยโอ้ยอย่าเพื่อน
เดี๋ยวกูเอาให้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 
มีคนที่อยู่ตรงนี้คนหนึ่งผมรอข้ามก่อนพี่
โอเค
ไปเลยฝั่งนั้นอ่ะผมเล่นฝั่งนี้เอง
ไม่เล่นด้วยกัน ช่วยฆ่าดีกว่า มันวิ่งยัง
ยังพี่
มันจะวิ่งจากไหนไปไหนบอก
มันวิ่งเข้ามาบ้านจากเขาเนี่ย จริงจริง
ไอ้มึงระวังนะเว้ยมุมที่มึงยืนอยู่อ่ะมันปีหลัง
บ้านใกล้ตัวหนึ่ง
ในบ้าน น็อกในบ้านน็อกโกดังลอย อยู่ในควันปี นอกโกดัง
สวย
หน้าทางขวานอก
ในสโมกตัวหนึ่งสโมกตัวหนึ่ง โอ้ยเหี้ยนอนอยู่ขอบดีสวยบี กูล้มหนึ่ง
สโมกได้นะสโมกแบบไม่
ไม่มี
ถึงกูคือชุบได้บีถึงกูคือชุบได้ สวย
9 คน
เฮ้ย